เดี๋ยวคำด้วย
อืม
วันนี้ไม่ได้อยู่บ้านนานเพราะว่าเดี๋ยวจะได้อยู่ตรงนี้นานเลย เราจะได้เดินเล่นนานๆไปเลย เพราะว่าวันนี้ต้องไปเรียนเปียโน
อ่า
โอ้มีภูเขาตรงนั้นด้วย
ทางนี้เข้าทางนี้ลูก
ฮะ
เข้าทางนี้ได้
โอ้ทางนี้สวยนะเนี่ย
เมื่อก่อนที่ก็มาลืมแล้ว ไม่ได้มานานแล้วใช่ไหม
ดีกว่าที่คิดนะเนี่ย จำได้ด้วย
ขึ้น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 
โอ้ โหจะดีแล้วเนี่ยสิ โอ้โหตรงนี้ยากนะเนี่ย ช้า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  โอ้ตรงนี้สิ สนามเด็กเล่นสไตล์เหมือนที่ชอบเลย มาดูสนามเด็กเล่นสไตล์ที่สิ ว้าว นี่สนุกกันเร็ว1 2 3เอ้ยดูแบบนี้ 4
เมื่อก่อนอาตี้ก็มาเล่นเนี่ยลืมแล้วเนี่ย อ่ะ
เฮ้ยมีแมว
เฮ้ยแมว
แมว
แมว สวัสดีแมว โอ้มันขาวจั๊วเลยนะ
อ่ะ เรามาปีนตรงนี้สิ โอ้ยแต่ตรงนั้นเป็นฝั่งสนุกแต่ว่าเรามาเล่นตรงนี้ก่อน
ได้
โอ้สไลเดอร์เปียกนิดนึงนะเนี่ย
ฟิวลงมาเลย
อ่ะลองไปดูฝั่งสนุกสิ
สนุกเฮ้ยมีหมา
ลองไปดูฝั่ง โอ้มีหมามีหมามีหมา
หมา
หมา
<laughs> ครับ มีหมาสวัสดีครับ
ต่อ โอ้มาดูตรงนี้เร็ว เหมือนที่เรามีที่บ้านเลยอ่ะอันนั้นน่ะเนี่ย
อ่า
อันนั้นไง โอ้
เห็นไหม ฮิตฮิต
โหดูนี่สิ
ฮิตฮิตฮิต
โอ้โหก็สนุกดีนะโอ้นี่ไงกองเนี่ยกองที่บอกเนี่ย
ใช้กรองเหรอลูก
กองหมุนได้
<laughs> โอเค
ลอง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่เคยดูตรงนี้เลย
อ่ะ
ตรงนี้2 3 4 5 6 7 8 9 10
เย
เย้้โอ้